เอา ขับเองซ่อมเองนักเลงพอ
แข็งนี่ซึมเลยนะพ่อ
ใช่ขี้ไก่เตะ
เอาสวัสดีครับพบกับช่องหนุ่มศูนย์ไตหัวใจดั้มซิ่งครับ วันนี้กับ มาดูทีมงานขับเองพังเองครับซ่อมเอง
เป่าเลยเป่าเลยช่างมันเป่าเลย ใส่รถเอารถใส่รถเลย
เสร็จแล้วหนึ่งข้างครับ บ้านนี้ซ่อมทุกอย่างสักอะไรนะ
สายสุด
สักกระเบือยันเรือรบครับ
เรือดำน้ำกับเครื่องบิน
มีให้ซ่อมไหม
ไปไปแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยใครจะกินมะม่วง
บอกตายแล้ว
ไม่กิน
ไม่ได้ถาม
กิน
โอ้ยน่ากินมากเลย
แต่มันไม่ค่อยเปรี้ยว
ว้าว ดูพี่ทำน้ำพริกดิ
ไม่ค่อยเปรี้ยวมันแบบเปรี้ยว
แดงแป๊ดเลยล่ะ
พี่กลัว
ใช่ไหม
ปวดหลังปวดเอว
เผ็ดสุดยอดมาเด้อไผ่สิกิน ตัวเองใส่นิดเดียวเองเด้อ
อะไรอะไร
ปอพี่ไม่ค่อยจะกินเผ็ดเลยนะ
เองดันเข้าไปดันอัดเข้าไปเลย
ไม่ทำแบบ
ให้มัน
หวานมากอ่ะ
พริกน้ำ
ดันไม่ได้ดันไม่ได้
แต่เปลือกมันเขียวมากเลยนะ
ตัวบน
แต่ว่ามันสุกกับ
ยิงเลย ดันเข้าไปดันบล็อกใส่
ขนาดลูกมันดิบๆมันยังเหลืองเนาะ
ดัน
มะม่วงขมิ้น
นั่นแหละ
ย้อนแสงครับ
ตัวล่างไม่น่าจะได้
อยู่ไหน
มันยาวเกิน
พี่ลืมเอาน้ำมา
กดไปนี่ปุ๊บ เดี๋ยว
เฉลยข้อสอบภาษาอังกฤษมันมี40ข้อใช่ไหมหนูทำได้30ข้อ หนูจะเอานี้ เราเอานี้หนูทำได้
จับล้อนู้นนะ จับล้อนู้น วางลงเลย
เรียบร้อยครับ
วิ่งออกไปเลย
หลุดละ
ว่าไหน
มานี่แหละ
มาขายของเก่า
ทางเก่า
ไปขายน่าจะได้เยอะอยู่
ของเก่าของเก่าครับ
ก็ไม่เป็นไรอะคะ
ซีนเล็กจะเดี๋ยว
ไอ้นั่นมัน หลุด
เพลากลางรูดครับ
เรากลาง
เรามาดูเพลากลางครับ
แป๊บเดียวอะไรไปหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวที่บนด้วย
นี่ครับ
เสีย
เพลากลางอะไรมีแล้วครับ
เฮ้ยมาให้หนึ่งว่ะ
เดี๋ยวเรามายกอันนี้เนาะ
นี่ครับ
ว่าเดิน
นี่ซีสวาย ซอยคเมร
เอามาใหม่
เออ
แต่สบายชม
ตี
ไม่พี่เอาไหนเองเอานี่เลย
อ๋อ ไปแล้ว
เริ่มมากันนี่พอ
แล้ว
อะไร
จะกินก๋วยเตี๋ยวมันใส่ไหม เฮ้ย ไอ้ปีนเข้ามาแล้ว
อะไร
นี่จะกินอะไรกันบกเหรอ ใช่ไหม
ถอย
เห็นไหมเก็บสะเดามาแล้ว เต็มคุ ไม่ค่อยผมน้ำที่ตะเก๋าเคยเก็บอ่ะ
ไอ้สะเดา สะเดานานนั้นนะ
เอาไปกินไม่ไป
ดอกลูกไม้ประมาณนี้
เบอร์ตั้งไปซื้อเบียร์ซื้อขนมมากินอ่ะ
เออเนี่ยนะตังซื้อเบียร์เขาด้วยไป ตังมาโปให้เลยนะ
เอาไปกี่ขวดลังนึง
พูดเดี๋ยวน้ำแตกด่า
ฟังนู้น
ในเงิน
โน่นอยู่ข้างทางนู้น
เดี๋ยวน้ำแตกด่านะ
ดูป้าแป๊วเขาขายลูกชิ้นไหม
ไม่รู้ไม่ขายแล้ว
ขายบ้างไม่ขายบ้าง
เขามีเงินเนาะเขาก็ขายตามอารมณ์เขาเนาะ โอ้ยพูดออกสื่อไม่ได้
แม่ไอ้นี่พูดออกสื่อ
พูดออกสื่อได้โดนนะ
นี่โดนนะ
โดนไม่ใช่น้อย
เอาเบียร์กี่คนเนี่ย
เอาสองขวด
ใช้ประโยชน์
งั้น20 บาทบึงซื้ออะไรกินเองได้งั้น
เรื่องหมักชอบ ไม่
เอาเขียว
เฮ้ยกัน
เดี๋ยวเลย ลงเดี๋ยวเลย
เอาน็อตได้ที่ไหน
ฮะก็คิมล็อกแล้วก็หัก
หาเมื่อกี้นะ
เออดีไหมคิมล็อกนี่ ไปหาคุณมูซิ่งไปเอามาเลี้ยง
ฮะ
โอ้วัดเลย
วัดเหรอ
ไปวัด เดี๋ยว
โอ้ยเป็น50ค่อยอีกแล้ว
ไม่มีแล้ว
อะไร
ไปดูคลิป
เอาแบบไหนก็ได้
เอาอะไร
แข็งเลยเด้อ
แถมน้ำแข็งด้วย อยู่ยังเมียได้ ใช้กุญแจใหม่ปะ
เออซื้อกุญแจแถมรถไถ
เก็บเลยเด้อ เลิศมาก ใช้แล้วรู้จะเก็บด้วย เดี๋ยวเขาสิยืมไป
เอ้ยหยิบซีมโจลเด็ดตู้กีกใจเต้า
เออหนู
ตู้อ้อยกีมีอ้อยกีกใจไอ้ตู้อ้อยกี
ตัวกี่เต้า
เออเต้า
อืม
ก๊อปไม่ก๊อปก็ให้แต่มันครบชุดน่ะ มันใช้ได้เลย
ไอ้เบิ่งใช้ได้จ้ะเบิ่งใช้ไปซื้อของ
ให้มันใช้ได้
นี่
นั่นลืมอะไร
แรกเลยอย่าง
บ่มีไฟบาททึกไฟดอก
เออไอ้นี่ก็บ้า
เร็วเร็วเร็ว
ฮะ
นี่น้ำกินคืน
มันไม่
สามหกคืนตัวสองเด้อ
อะไร
เฮ้ยตั้งชื่อลูกว่าอะไรวะ
อีน็อต
เออ
บัก YouTube
เออ
ทีนี้
ก็ไม่มีเด้
นะคืนเขาอ้อยใบเสีย
รู้ไว้ก่อนเขารู้ไง
ยูทูบเบอร์
ยูทูบ
ไปดูมุมกล้องฉัน
ดูอะไร
จะจูไว้สู้มาเลย
อันนี้มันจู
โตเท่าไอ้แจ็ค
นี่ไปยางนี่ไปยางในตอนนี้ก็ดีนี่ดี โทรศัพท์ช้าจัง โทรศัพท์
ช้าเร็วหนูช้าเร็ว แต่ละ4% ไม่แบ่งเลย
ใครตาม
ไม่เป็นไร แต่ตอนเที่ยงคุณครูก็ทำข้าวมันไก่ให้ส้มตำให้หนูกิน
อันนี้แค่ตัวเอง ดูหมากระชับ
เออเจ็บเจ็บเจ็บ
เมื่อกี้อยู่เธอท้ายนู่นเลย
อีลิทานถึงเจียงกี่โมงประเมินเอ่ยวันเถย
บ้านแสน
ใบเซนเจียง
ต้นใบเซน
ตามหกนี่นะ
บ้านมาแสนใบเซน
ใบ
โอ้ยมึง
36 SP ยีนอต สู้อยู่ปราวิทายีนอตกินคืนอยู่คันทุ่ม
เขาบอก
ครับ
เห็นยายคนนั้นเขาบอกว่าอุ้ย มีแต่กู้ตัวเองหมดแหละ แบบว่ากีทาแต่กวนภาษากี
เออ
กียอแต่กวนภาษากี ยายนอน
ตอนนี้รถกันนะตอนนี้บนตัวนี้
โอ้เมื่ออนุ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แบบเดียวโอ้ย ไปจะถอดได้
เอาน้ำอะไรนี่
โอ้เล่นทำไม
ฮะ
น้ำอะไรไม่รู้
เททิ้ง เอาไปเททิ้ง
เฮ้ยเมื่อตอนเที่ยงใครได้กินส้มตำ เมียวก็ได้กินก้อยเนื้อเหมือนกัน
โอ้อยากกินก้อยเนี่ยดิ
ไปกินมันยีกวง
ที่ใดเมือง
เทน้ำกิน
อาคุณกี่วันสีก้อยเนื้อ
ก็มูลนี่มั้ย
นะ
นี่ปวดห้อง มาสกัดให้จอมเลย
เฮ้ยน้ำดื่มหรือน้ำอะไรน่ะ
อยู่หมู่ตาม
อยู่นะ
นี่ ใจเลือดอ่ะ ขันออกเด้อบ่แม่นขันเข่าได้เว้ย
แค่นี้ดิ
เออบ่เคยจับกุญแจเนาะ
ตร้อย
บริจับโดนเลยดิ
จับแต่โทรศัพท์
ลงไป เน้น
เอ้า
ใจนี่
อะไร
นี่ฮะ
บริจับโดนแล้วกุญแจ
อืม
อ่า เหล็กให้ เหล็กมันตีบ่
หืม คางแตกด้วยนี่
อืม
ไม่ไปอันนี้ ดำหมดอันนี้จะใส่ก็ไปอันนี้ก็แตก
คางแตกนี่ หูวะ
ว่าแต่แท็กทีบตัว
ได้เย็บไหมเองไม่เย็บให้หน่อย
เห็นคุยแล้วด้วยเหม็นพี่โปเหม็นพี่โปนึกว่าแท็กทีบเอา
ตีข้างแตกเลย
ไปถีบเลยเหรอ
โอ้เห็นดาวกลางวันเลยแล้ว
วะ เออเลยหนู
ปึ้ง
อืม
ตายกู
โอ้
เอานะไอ้มูเลย
เราทำอะไรนะแป๊บ อยู่เธอโอ้ยนะป๊อปะ
ไอ้ มูกระเซเอาไปตั้ง หมุนเชือกให้มันตึง แล้วก็หมุนหมุนไป
ทำไมไม่พาไปเย็บเลย
แล้วมือเปื้อนขี้ตมด้วย
ถ้าไปเย็บคงร้องไห้อ่ะ
ใช่ไหม
นี่ปอนี่
ไหนแรงไหม
ไม่ถ้าพาไปเย็บคง
ไม่ค่อยแรงหรอ
มันหนูดูแผลแล้วมันเปิดแต่มันไม่ลึก
เออ
หลุดมือรัดเลยปึ้ง
เออมันไม่ลึกหรอก
ใครมาวะ
ไม่พอเย็บหรอกเท่านี้ไกลหัวใจ
ใครมาวะ
ก็เลยล้าง
เหมือนตะเกาบอก ไกลหัวใจ
ถ้ามันลึกด้วยแหละไม่อยู่จะพาไปเย็บ แต่พอล้างล้างแล้วก็
เยี่ยวเยี่ยวแตกเลยเห็นนะเยี่ยวแตกเลย
ได้กันนะ
เก้า มาต่อเฮ้ย นี่ฮะไอ้ดอกดิเจนโต
กินเลย
นาโมแล้วบอก ก็ผูกธงขาวตรงนั้น
แจกคนละตัว
ผูกธงขาวไว้บนกิ่งไม้เดี๋ยวอายุธมันจะหยุด
นะ
รวมด้วยช่วยกันเหรอปอ
ประจำธงขาวได้เป็นโจรเลยกลับจะจุ
บอ
วันนี้เมียมาคุม
ไม่ต้องจอด
เมื่อวานบอเมื่อวานเมีย
เด็กว่าจะพาปอไปจับไอ้นั่นนะมันนี่นี่
ไปส่งกันได้เด้อ
ฮะ
มันจะกลับก่อน
ว่าแต่หนูขับไม่เป็นบอเนาะ
นี่ไปจับอยู่นา พวกเขาจับได้ตัวเขาว่างั้น
ถ้าเป็นพี่เหมือนกับไม่กล้าไม่รู้ขับรถยนต์นี่
เพราะไปนานไหนเยอะ
เป็นไม่ใครโหดเลย
มีก็โหให้แต่
ระดับไอ้แท็ก ขับไปคนเดียวก็ได้
ไอ้ข้างซ้ายเนาะ
เราวัวนะ พ่อส่งไป
ไปส่งถึงเฮือนบนอเอาแต่
เอาทางนู้นนานู้นไม่ใช่นานี้
เหมือนวันนั้นน่ะ ไปส่งได้ตลอด
นาเนี่ยทางนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เขาบอกว่าไปส่งถึงไหนนะ
นามันก็อันนี้
ส่งปากทาง
รีบไปรีบมาขี่มอเตอร์ไซค์ไป
จะไปอีกที่นึง
ไกลไหม
ไม่ไกลเลย
ให้บอกให้พี่ไป
ไม่ต้องปั่นแล้วใครจะไล่วัวมาข้ามมาพวกอ้อมมานี่พ่อจะมารับเองตรงนี้
กินเนื้อย่าง กินเนื้อย่างกับบ่ได้หลายเว้ย ไม่ ค่อยน้ำจิ้มไม่ค่อยอร่อยเหมือนแต่เดิมอ่ะ
ปอตรซีในยาโรเอ็น
ที่ร้านไหน
จองข้างๆทุก
เรื่องไหน
ซีฟู้ด
ทีอ้วน
ร้านอะไร
เจ๊
เลยชิบหายเลย
ตรงนั้นอ่ะ
แบบเมาอ่ะ
นี่
คนละ200 กว่าบาทอู้
อยู่ไหนนะรัตนะบอกบุฟเฟ่ต์บ่
เออบุฟเฟ่อะ
รัตนะก็มีอันนี้
โน
เดินทำไม
139 บาทกินแล้วร้าน
โน อันนี้เนื้อที่ละปันเขตยังเขตขนาดบิสลามโมเรียมอน
ป้าเราไปกิน ป้าเราไปกิน 139ดีกว่าไอ้นันพาพี่กินวันนั้น199แม่ง
109ไว้200 กว่า
ที่ 101
เนี่ย กับข้าว200 กว่าอย่างอ่ะเกือบ300 อย่างอ่ะ
แต่ของเขาเยอะจริงๆ
แต่ถ้าของเยอะมันก็คุ้มนะ
มาดูฝั่งนี้ครับ
คุ้มแต่คนกินอ่ะมันไม่คุ้มแต่
คนไม่กินเยอะแต่ของ
เออ
หลากหลายอ่ะ
นั่นแหละ
เจ๊ป่ะ
เอาอย่างนั้นไหมน่ะ
ใจเฮ้ย อ่ะคุณใจ
น่ะเจ๊วางตู้ตรงกลองหน่อย
มีสับปะรดมีอะไรด้วย
ไป
บุฟเฟ่น้าแต๊กจะพาไปกินที่รัตนะ
ดูครับจะถอดได้ไหมครับ
ใครเดี๋ยวเอา
สั่งไว้
สั่งมาแล้ว
หรือไม่เอาจาก
สงสัยสันไม่ได้ถอน
สงสัยไม่ได้ถอนครับช่างบอกว่าไม่ได้ถอน
นี่แก้วปอ
ก็เอามาทางนี้ก็ได้ไหม
เออมาทางนี้ครับบึงนี่
ทางนั้นเป็นเขา
เอาไปซ่อนๆหน่อย
ในรอบ3 เดือน เอาอีกแล้ว
โอ้ย
3 เดือนหรือ4 เดือนวะ
4 เดือน
อะไร
4 เดือน
เฮ้ยไม่2 เดือนสิปีใหม่เมื่อกี้ซ่อมไอ้ลูกสูบ
ขาแรงเลยเจอขาจอด
ใส่ด้วยกันนะ
ติดมือเลย
แล้วก็ถอดนี่นะ
อ่ะ เบอร์
ไหนแก้วเดียวพี่ก็จะย่างเลยนะ เอาไปแพงให้ละปอไปไม่ได้ขอน้ำแข็งเขาบอก
22
ตังเหลือไหมตังแม่นี่
คนกระบะครบเลย
เบอร์22อยู่นี่เลยช่วยพ่อ
โอ้ใส่เงินเป็นเว้ยลูกใส่
นะ
หาเงินได้ก็ใส่เงินเป็นครับ
เอามาให้ทำไม มันนี่นะ
ใช่ไหม พูดอ่ะ
ยอม
เบิร์ดเอาไอ้เปาครุมาหน่อยดิใส่น้ำมัน
เอา
ครุเล็กก็ตะบางเถอะ การลงใส่ยังหน้าว่าปากกัดราคา
นะ
การนั้น
การราคาเลย มาเลยนะ
กันดึง
พ่อกุญแจใหม่ไม่ใช่เลยนะ
การราคาประมาณ
30,000
30,000เลย โยเจริญเนี่ยเจ๊ไห้ ยินมือเจริญเนี่ยนะ นี่ก็มีนี่ก็
โอเคครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ตรงไหน